ตลาดการแข่งขันทางธุรกิจในปัจจุบันถือได้ว่ามีการแข่งขันกันสูงขึ้น ผู้ผลิตจึงมักต้องมีกลยุทธ์ในการโฆษณาสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์แก่ตลาดผู้บริโภคให้มากที่สุด เช่นเดียวกับบริษัท Vox ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย Vox UV 400 Pro ฟิล์มกรองแสงรถยนต์เพื่อสุขภาพที่ได้มีการจัดแคมเปญใหม่ สาวสวยประชันผิวขาวใสไปกับฟิล์ม Vox โดยได้นางเอกสาวยอดนิยม วุ้นเส้น วิริฒิพา ภักดีประสงค์ แย้มนาม brand ambassador ของ Vox เชิญชวนสาวผิวสวยทั้งประเทศร่วมโครงการ และเป็นกรรมการตัดสิน โดยพีรศักดิ์ทองนรินทร์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Vox ประเทศไทยจำกัด และวุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์แย้มนาม brand ambassador ได้กล่าวถึงการจัดแคมเปญในครั้งนี้ว่า
สาวสวยประชันผิวขาวใสไปกับ Vox Film นั่นเองอันนี้ผู้บริหารนะคะเขาก็แบบว่าดูแลเรื่องนี้ด้วย
เป็นการประกวดอะไรยังไงคะไหนเล่า
ครับก็เราก็รับสมัครสาวสวยที่มีความมั่นใจตัวเอง แล้วก็มีรถยนต์เป็นของตัวเองมี IG follow อยู่ 10,000 คนขึ้นไปนะฮะก็ตอนที่มาสมัครก็สมัครผ่านเว็บไซต์ vox-carfilm.com สมัครวันนี้ถึงวันที่ 24 เดือนนี้เดือนกรกฎาคม แล้วก็ตัดสินวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม โดยคุณวุ้นเส้นจะเป็นกรรมการท่านหนึ่งนะครับ
กติกาก็ง่ายๆเลยแค่แบบว่าสมมติเราสมัครมาเรียบร้อยแล้วสาวๆก็จะได้รับคัดเลือกแล้วก็ไปติดฟิล์มของ Vox นี่นะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องทำคลิป 1 นาทีแล้วก็ไปลง Facebook ของทาง Vox ด้วยนะคะแล้วก็จะต้องถ่ายรูปลง IG แต่ว่า IG อย่าลืมว่าต้องมี follower 10,000 คนขึ้นไปนะคะแล้วการตัดสินเราเนี่ยก็จะคัดเลือกเหลือ 10 คนใครที่แบบมียอดไลค์เยอะที่สุดก็จะได้เงินรางวัล 100,000 บาทไป <laughs> เป็นกรรมการเรื่องนี้ชอบอยู่แล้วก็อยากให้สาวๆแบบตระหนักในการแบบมาดูแลผิวของตัวเองนอกเหนือจากการที่ดูแลในเรื่องปกติอยู่แล้วคือฟิล์มกรองแสงกับแสงแดดก็สำคัญมากเหมือนกันแล้วก็การเลือกแบบผลิตภัณฑ์ให้มันถูกต้องตอบโจทย์เราได้เนี่ยบางทีมันก็แบบเราบางทีเราก็อาจจะห่างไกลเรื่องนี้ไปอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนสาวๆให้มาหันมาสนใจเรื่องนี้กันมากขึ้นนะคะ
เรียกว่าการดึงดารามาใช้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ก็ยังเป็นที่นิยมในตัวของผลิตภัณฑ์อย่างแพร่หลายละค่ะ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาเหล่านี้มีอิทธิพลต่อบุคคลทั่วไป ที่ทำให้ยอมควักเงินออกจากกระเป๋ากันละค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสินค้าต่างๆเหล่านี้จะสามารถต่อยอดต่อไปได้เรื่อยๆหรือไม่นั้น คงต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวสินค้าเองเท่านั้น เพราะถ้าทุ่มงบและจัดแคมเปญรวมถึงการดึงดาราซุปตาตัวพ่อตัวแม่มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle.